มาเร็ว มา มาขนมเร็ว สตรอเบอรี่เหลือเกิน นี่หยิบขนมปุ๊บ มานี่เลยเหรอ ตูด นี่มา เอาเลยเยอะลูกนี้ หนูต้องอดอาหารตั้งแต่6 โมงเช้าเข้าใจไหม ทานนี่ก่อน หนูจะเอาอะไร ไปไหนมานี่โอเคนั่งตรงนั้นนะลูกนั่งละ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ FC แม่ๆนะครับที่มาเยี่ยมน้องเปลี่ยนนายไม่ต้องล็อกออก ขอบคุณนะครับแม่ๆน้อง FC น้องเป็นนายนะครับที่มาเยี่ยมน้องวันนี้ มาให้กำลังใจน้องแล้วก็ นำ สตังค์มาให้น้องด้วยนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณนะครับพรุ่งนี้ก็จะรู้แล้วเนาะว่าหนู จะเป็นยังไงรู้ไหม เขาต้องตรวจละเอียดยิบมากเขาต้องทำ ซีทีสแกนให้เรียบร้อย นะครับ ให้รู้เลยว่ามีอะไรบ้างจะต้อง ไอ้นั่นก่อน อะไรลูกหืม ทำไมอ่ะหืม เป็นไรลูก เป็นไรครับเป็นไรครับคันตาลูก มันเคี้ยวมันเคี้ยวนะมันเคี้ยวอะไรลูก ไม่ได้หอมเลยลูกหอม คนเก่ง คนเก่ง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 อันเนี้ยคนเก่งอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยจะเล่นจะเล่นจะเล่น อ๋อโอเคโอเค จะเล่นจะเล่นจะเล่น พรุ่งนี้นะครับถ้าทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าคุณหมอจะเอาน้อง นอนที่โรงพยาบาลเลยไหมนะครับถ้ามีการจะต้องรักษา อย่างต่อเนื่องหรือถ้าผ่าตัดนะครับ เราก็ต้องทำเลยนะครับเราไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังไงนะฮะแต่ถ้าดูแล้วน้องต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งหรืออาจจะต้องมีไปทำกายภาพพรุ่งนี้ก็ไปเจอน้องได้ที่สนามหลวง2นะครับ ตรงนั้นนะครับก็ไปได้ช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะ 5 โมงเย็น แต่ถ้าน้องต้องอยู่โรงพยาบาลเลยก็ คงมาเจอผมกับคุณเอกพันธ์แล้วก็น้องทับทิมนะ ก็ยังไงก็อยากให้น้องรักษาเร็วๆนะ ยังไงก็ เนี่ยวันนี้ต่ายก็พาออกไปวิ่งข้างนอกนะไม่ได้วิ่งแบบสี่ขานะ เหมือนแบบเมื่อคืนที่ผมทำอ่ะ โอ้โหวิ่งแบบวิ่งเร็วเลยอ่ะแต่ขาหลังเนี่ยเขาจะเหมือนแตะพื้นเฉยๆนะแต่เขาไปเร็วมากอ่ะก็แสดงว่าขาเขาเนี่ยไม่ได้เจ็บ เหมือนกับเป็นแค่เบ้าตรงสะโพกอ่ะที่เขามีปัญหาพอเขายืนแล้วเหมือนกับแบบมันไม่มี เบ้าที่จะเหมือนกับรองรับน้ำหนักเขาตรงบั้นท้ายอ่ะ แต่ถ้ามีที่ คล้องนะครับบ้านหลังเขาเนี่ยบ้านท้ายเขาเนี่ย ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนกับมีน้ำหนักที่รองรับเขาอยู่เขาก็วิ่งได้เร็วเหมือนตอนที่เจอวันแรกที่เขาวิ่งเลย ก็ แปลกที่เขาก็ไม่เจ็บ โหถ้าเจ็บแล้วขาเขาเจ็บหรือไงนะเขาไม่สามารถที่จะวิ่งอย่างนี้ได้ที่เมื่อคืนผมบอกว่าโหแบบโอ้โหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก เมื่อกี้ต่ายก็มาฟ้องกันว่าโอ้โหพาออกไปออกกำลังกายเนี่ยยกเนี่ยเขาวิ่งไปเนี่ยประมาณก็100 กว่าเมตร